นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชนอำเภอเขาคิชฌกูฏประจำปี 2555 เขาคิชฌกูฏเกมครั้งที่ 17 ค่ะ วงดุริยางค์ของโรงเรียนคิชฌกูฏวิทยานำขบวนพาเหรดของนักเรียนนักศึกษากลุ่มพลังมวลชนและประชาชนชาวอำเภอเขาคิชฌกูฏเข้าสู่สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีในมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชนอำเภอเขาคิชฌกูฏประจำปี 2555 เขาคิชฌกูฏเกมครั้งที่ 17 โดยมีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายสิริศักดิ์สิริมังคลานายอำเภอเขาคิชฌกูฏร่วมเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งทางอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ร่วมกับหน่วยงานข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคประชาชนในพื้นที่จัดให้มีการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชนอำเภอเขาคิชฌกูฏประจำปี 2555 หรือเขาคิชฌกูฏเกมครั้งที่ 17 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้มีใจรักในการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตสุขภาพพลานามัยทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสติปัญญาอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หันมาเล่นกีฬาและออกกำลังกายกันมากขึ้นทำให้มีการรวมตัวรวมกลุ่มในทางที่ถูกต้องสร้างสรรค์เป็นภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลยาเสพติดและยังเป็นการรวมพลังสร้างสุขภาพแสดงให้เห็นถึงพลังของประชาชนชาวอำเภอเขาคิชฌกูฏที่เห็นประโยชน์ของการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายเพื่อสร้างสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยต่างๆรวมทั้งยังทำให้มีจิตใจและอารมณ์ที่ดีในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นับเป็นการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชนมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 17 โดยในปีนี้มีกีฬาที่จัดการแข่งขัน 12 ประเภทได้แก่กีฬาพื้นบ้านฟุตบอลกรีฑาเปตองเซปักตะกร้อฟุตซอลวอลเลย์บอลแฮนด์บอลเทเบิลเทนนิสหมากรุกไทยแบดมินตันและสนุกเกอร์เป็นต้น ในส่วนของพิธีเปิดการแข่งขันได้มีการจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชด้วย โดยมีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นตัวแทนประชาชนวางพานพุ่มถวายราชสักการะ และนายสิริศักดิ์สิริมังคลานายอำเภอเขาคิชฌกูฏเป็นประธานจุดเทียนชัยเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชมีประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีเป็นจำนวนมากค่ะ